สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานนะคะ สวัสดี PFC แฟนคลับทุกท่านค่ะ วันนี้หนูกับควันหล่อยแล้วก็น้องเอกนะคะ ก็ได้มานำสับปะรดนะคะ มาให้คุณยายทองพูนนะคะ ที่บ้านยางบ่อพิลมนะคะ ก็พอดีคุณยายนะคะ ก็เคยได้อยู่สวนพัทยาด้วยกันนะคะ พอดีได้ข่าวว่าคุณยายมาบ้านนะคะ ก็คุณยายไม่มีอาหารนะคะ ก็เลยพอดีสับปะรดน้องน้ำหวานนะคะ ก็เลยได้มาแบ่งให้คุณยายบ้างนะคะ สงสารคุณยายนะคะ คุณยายทองพูนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะพาพี่ FC นะคะ ไปถามควานคุณยายนะคะ
มาสวัสดีครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ได้มาส่งสับปะรดนะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะอะไรเนี่ยวะ
<laughs>
ต้องเมื่อย
ค่ะก็คุณตานะคะ ก็ แกก็
บอกว่าเป็น
พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ คุณตา ค่ะ ก็มีช่องนะคะ ช่อง
ทองพูน
คุณยายทองพูนใช่ไหมคะฝากแม่แม่
ใช่
FC ช่องพังน้ำหวานนะคะ ไปช่วยกดไลค์กด subscribe ให้คุณยายทองพูนด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจให้คุณตาและคุณยายแล้วก็คุณยายทองพูนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ถ้าเดินไปหาคุณยายไกลไหมคะ
ไม่ไกลแค่นี้ถึง
ค่ะ เดี๋ยวเขาให้ลงให้คนหลอยลงสับปะรดเสร็จก่อนนะคะ ค่ะ ก็จะได้ไปหาคุณยายกันนะคะ นี่ก็ได้เอามาให้เยอะเลยนะคะ คุณยายกินได้อยู่ใช่ไหมคะ คุณตา
ได้เดี๋ยวได้ก็เหมือนว่าแหละได้มั่งไม่ได้มั่ง
แล้วบางทีพี่ FC หลายท่านก็บอกว่ากลัวคุณยายท้องอืดเพราะสาเหตุอะไรคะ กินอะไร
ก็เนื่องจากกินเช่นต้นสับปะรดมันไม่ย่อย อันนี้เดี๋ยวนี้ก็คุณหมอได้ดูแลช่วยเหลือก็อาการขึ้นดีแล้ว ครับ
แต่ถ้ากินได้ใช่ไหมคะสับปะรด
ได้
กินได้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วแบบอย่างหัวอาหารนี่ก็
หัวอาหารก็เดี๋ยวนี้ก็หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมคะ
ตั้งแต่นู่นมาจากพัทยามาเพื่อนๆก็ให้พูละถุงละถุงได้5-6 ถุง ก็หมดแล้วไม่ได้เดือนเดียว ก็กินเยอะ
ตอนนี้ก็อยู่บ้านเฉยๆใช่ไหมคะ
ครับก็ต้อง ส่วนมากไม่ต้องใส่ก็ได้ก็ได้กากน้ำตาล ก็ได้กากน้ำตาลผสมแค่นิดเดียวประมาณกิโลหนึ่งเนี้ยกากน้ำตาลก็ลดมันได้กลิ่นหอมๆก็เขากิน
ก็พอกินได้
มีกะละมังใหญ่ขนาดกะละมังผสมปูน จะไม่เหลือเลยกินจนท้องตึง เดี๋ยวนี้ก็พอถ่ายลงมาก็ดูเหมือนก็ละเอียดมาก ครับ อันนี้ก็ภูมิใจ
ขับถ่ายใช่ไหมคะ
ที่ได้มาเห็นอย่างนี้
อืมคือ
ทุกวันนี้เมื่อก่อนนั้น เมื่อก่อนนี้มันจะออกมาเป็นขนาดนี้ยาว
อืมค่ะ
และต้นสับปะรดใบสับปะรดนี่มันจะเป็นใบออกมา
ตอนอึใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ มันก็ว่ามันจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ
อืม
ครับ
อืมค่ะ
พอวันนั้นคุณหมอว่าจะให้กินสับปะรดเยอะนะใช่ไหมก็หายดีก่อนค่อยให้กิน บางต้นสับปะรดมันก็ไม่แน่เนาะไม่รู้มา
ค่ะ แต่ตอนนี้หายดีแล้วใช่ไหมคะ
ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
อืมแล้วทีนี้ก็ คืออยู่นี่ก็อยู่เลี้ยงเฉยๆใช่ไหมคะคุณตา
คืออยู่เลี้ยงเฉยๆดูแลเขาเฉยๆ
อืมคุณยายอายุกี่ปีแล้วคะ
ครับ ก็ประมาณ50กว่าแล้ว
โอ้50กว่าก็อายุเยอะแล้วเนาะ
เกือบจะ60แล้วมั้ง <laughs> ว่า
ค่ะเดี๋ยวพาคุณยายพาหนูไปดูหน่อยได้ไหมคะ
จ้าไปได้
ค่ะ นี่นะคะ
ทีนี้มันได้พวกนั้นไม่ได้อะไรเลยเนาะก็เลย
ใช่ค่ะ
มี FC ทางอื่นเขาโทรมา พอดีเขาเห็นคลิปตาเบอร์โทรตาก็เลย
อืม
ให้ขอนะ
ค่ะ ก็ จะถึงคุณยายแล้วนะคะ ก็ไม่ไกลจากบ้านนะคะใกล้ๆนะคะ นู้นก็คนลอยก็ลงสับปะรดอยู่ นะคะ นี่ค่ะ คุณยายก็ผอมอยู่นะคะ สงสัยคุณตามานอนด้วยนะคะนี่ นอนเฝ้าคุณยายนะคะ นี่นะคะ คุณยายก็อยู่ที่ ต้นไม้ใหญ่อยู่นะคะ ก็ร่มดีอยู่นะคะ
เป็นทั้งวัน
แต่หนูว่าคุณยายผอมลงกว่าอยู่พัทยานะคะ <laughs> ก็อย่างว่าเนาะอาหารการกินเนาะ ค่ะ
ยิ่งอันนี้เห็นไหม คลายออก
อืม
ไม่ค่อยกินแล้วอิ่ม
อิ่มก็ไม่ค่อยกินนะคะ
เนี่ย เห็น ที่มันละเอียดขึ้นไง
อ๋อค่ะ
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ
ที่แต่ก่อนมันก็ตรงไหนที่หยักๆนั่นน่ะ ที่มันเป็น
อืม อึก็ละเอียดขึ้นใช่ไหมคะอึ
หูที่เขาละเอียดขึ้น เขาแปลว่า
มูลของคุณยาย
มันกินหญ้ากินอะไร ก็พ้นไอ้พวกที่ก้อนเล็กแล้ว คือว่าเขาย่อยดี
อืม นี่นะคะ
โอ้ยบางนั้นกูตกใจเนาะให้ยากินก็บอกกินยังกินก็บอกกินให้กล้วยกินก็บอกกิน
วันนั้นเหรอคะ
เจ็บ คือว่ามันเดินจากนี่ไปนอนตรงนี้เดินจากนี่ไปนอนตรงนั้นเดินจากนั้นมานอนนี่
อืมค่ะ
ไปมาไปมาอู้ตายไม่รอดเลยเด้อวะ
อืม
ที่ไปหาคุณหมออยู่สวนสัตว์ ก็คุยกันไปคุยกันมาก็เลยเขาก็ใจดีเนาะ
ค่ะ
เขาก็เลยมีการช่วยเหลือนะ ค่าอะไรก็ค่ารมค่าแรงก็ไม่มีค่าอยู่ค่ายาก็ไม่มีแกก็เอายามาให้ก็ถือว่าแกขอบคุณแกเยอะๆเลยเนาะคือว่า
ค่ะ
เขามีความช่วยเหลืออย่างเป็นจริงจัง ที่จริงลักษณะสวนสัตว์นะเขาจะเก็บเงิน
ค่ะ
เอายาแผงหนึ่งก็ต้องเก็บเงินเอายาสองแผงก็ต้องเก็บเงินพอดีเขาเห็นช้างมาเป็นลักษณะนี้เขามาจอดนี่แหละรถจอดที่บ้านตา
อืม ค่ะ
เขาก็เลยมาให้ความช่วยเหลือพอเดี๋ยวเขียนเบอร์โทรให้จังหวัด มาจังหวัดโรงพยาบาลจังหวัด สุรินทร์ เราก็โทรไป พอดีวันจันทร์เข้ามา ตื่นเช้าขึ้นพอดีช้างก็ยังไม่ดีขึ้นเนาะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไอ้ พวกเขาหมอมาจอดรถตรงนี้ก็ฉีดยาให้ด้วย หนึ่งเข็ม แล้วมียาแก้ท้องอืดอาหารไม่ย่อย ที่มันเป็นลักษณะนั้นในช้าง
อืมค่ะ
นะ ก็ดีขึ้นแล้วทุกวันนี้คนชั่วหน่อย นี้จะขอขอบคุณท่าน
ค่ะ
FC ที่ได้ติดตามชมคลิปนี้ครับ คุณตาและก็คุณยายทองพูนเป็นควานของยายทองพูนนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวจะฝากแม่แม่
ครับ
FC ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะฝากคุณยายด้วยนะคะคุณยายก็ อายุก็50กว่าปีแล้วนะคะ
เมื่อแต่ก่อนก็อยู่ด้วยกัน
ค่ะอยู่ด้วยกันค่ะก็ได้ก็พี่
อยู่ด้วยกัน ก็เลยมี
FC หลายท่านนะคะก็ได้ส่งข่าวมาทางช่องพังน้ำหวานนะคะว่าคุณยายนะคะน่าสงสารนะคะ ก็อยู่บ้านนะคะก็อาหารการกินก็กินไม่ค่อยได้ ใช่ค่ะก็สงสารทั้งคุณตาทั้งคุณยายนะคะ
จะ
ก็เลยแบบเลยคนหล่อยเลยว่างั้นเราไปดูก่อนไหมไปดูก่อนว่าคุณยาย เป็นยังไงบ้างอย่างนี้นะคะก็เลยได้มานะคะ ก็มาดูเห็นคุณยายแล้วนะคะก็ ยังว่านะคะตามอายุเขาไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่
ค่ะ แต่ว่าเขา ก็แข็งแรงอยู่นะคะถ้าแบบสมมุติว่าถ้ากลับไปทัวร์อีกทีกลับไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่กล้าไปแล้ว
อื
ก็สถานการณ์ของเกก็ไม่ค่อยเหมือนเดิม
ม อืมค่ะ
ไม่เหมือน เมื่อก่อนนั้นยังไม่มีอะไรเนาะก็คืออ้วนท้วนสมบูรณ์ดี
เมื่อก่อนก็อ้วนกว่านี้เนาะตอนที่อยู่ด้วยกันเนาะ
อ้ วนมากเลย
อ้วนมากอุดมสมบูรณ์มาก
เดินดีด้วยอะไรดีด้วย
อืมเดินแบบแข็งแรงนะคะแข็งแรงกว่าน้ำหวานอีกการเดิน
<laughs>
<laughs> เดินไวกว่าน้ำหวานอีก
พอแกมี ก็ประมาณปีที่แล้วก็ประมาณกลางเดือนมันมีฟันหลุด เนี่ย
อืม
เริ่มจากฟันหลุดมา อาทิตย์หนึ่งมันจะซุบลงเท่าหนึ่งนิ้วเลย
อืมค่ะ
มันจะซุบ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 มาจะเห็นหลังข้างบนเนาะ
ค่ะ
ข้างบนมันก็ เหี่ยวลงใช่ไหม
มันวูบลงวูบลงเนาะอืมเหี่ยวลงอะค่ะ
ช้าง มันเหี่ยวลงเหี่ยวลงเหี่ยวลงมาเรื่อยๆจนถึงขณะนี้พอดีก็เลยท่านคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีเขามีเครื่องสับหญ้าก็เลยซื้อให้
อืม
ช่วยเหลือให้
ค่ะ
โอเคว่าเพราะมันนั้นแหละกระตุ้นชีวิตของเขามา
อืมถือว่าช่วยเขาเนาะ
พยุงมาโดยตลอดนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากท่านคุณแม่
อืม
ผู้ใจดี
ค่ะ <laughs> ขอบคุณเนาะค่ะที่ช่วยเหลือชาวช้างของเราเนาะค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆนะ ชาวช้างเราที่ผลกระทบ
ค่ะ
จากโควิดมา แบบลำบากละพวกเรา
ค่ะ ค่ะ ที่ช่วยเหลือนะคะ
ใช่ใช่
ก็แม่ช่วงนี้ก็ตกงานหลายเชือกเนาะ
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็สงสารนะคะ คุณยายเป็นยังไงนะคะ
แบบไหน สถานการณ์ของเขาชีวิตของเขา
แข็งแรงไหมกินได้ไหมนะคะ
ยังไง
ค่ะ ก็ตอนนี้คุณยายก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากแม่แม่ FC นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณยายทองพูนด้วยนะคะ
อ่า
เดี๋ยววันหลังนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเยี่ยมใหม่นะคะ
จ้ะ
หนูกับคนหล่อยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากแม่แม่ FC เป็นกำลังใจให้ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ อย่าลืมกดเข้าติดตามช่องคุณยายทองพูนให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า